โอเคครับเด็กๆหลังจากผ่านความตึงเครียดไป2ข้อข้อ3ตึงเครียดต่ออีกเพียงแต่ว่าข้อนี้ เขาเอาเรื่อง เซตไปผสมกับเรื่องล็อก นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ป๊อปจะสรุปสมบัติของล็อกที่พวกเราต้องรู้ก่อนอันนี้บอกก่อนนะว่าคลิปอย่างเงี้ยข้อเนี้ยม.6 เท่านั้น ขึ้นม.6 เท่านั้นส่วนถ้าม.5 น้องบอกว่าน้องอยากเรียนง่ายๆเรียนเรื่องล็อกก่อนที่โรงเรียนแล้วค่อยมาดูนะครับหรือว่าถ้าใครแบบเรียน Advanced ไปแล้วเรียนเรื่องล็อกผ่านไปแล้วก็มาดูได้เลยนะครับอ่ะเราจะมา list สมบัติที่พวกน้องต้องรับรู้รับทราบเพื่อทำข้อนี้นะครับอันแรก log a ฐาน a นะครับ มีค่าเท่ากับ1 log a ฐาน a มีค่าเท่ากับ1เมื่อไหร่ก็ตามตัวนี้เป็นเลขเดียวกันเป๊ะเลย log 5ฐาน5เท่ากับ1 log 7ฐาน7เท่ากับ1นี่คือข้อแรก ข้อที่2 log a กำลัง m ฐาน a log a ยกกำลัง m ฐานด้วย b นะครับเราสามารถเอาคุณ m ตัวเนี้ยโยนมาข้างหน้าได้ จะกลายเป็น m คูณด้วย log a ฐาน b นะครับ m คูณด้วย log a ฐาน b ต่อไป log a ฐานด้วย b กำลัง m ฐานด้วย b กำลัง m เราก็สามารถเอา m ตัวเนี้ยโยนมาข้างหน้าได้เพียงแต่ว่าการโยนมาตรงนี้จะกลายเป็นส่วนกลับ จะกลายเป็น1ส่วน m คูณด้วย log a ฐาน b นะครับสดมากนะพี่ป๊อปเนี่ยมอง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 แล้วก็สอนสด 100% แล้วก็ข้อถัดไปก็คือ สมบัติข้อถัดไปนะครับเรื่อง log ที่ต้องใช้ ก็คือ a กำลัง log x ฐาน a นะครับ a ยกกำลัง log x ฐาน a ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตัวนี้เป็น a เหมือนกันคำตอบตอบตัวหลัง log ก็คือ x นะครับตอบตัว x ได้เลย โอเค ประมาณนี้นี่คือทุกอย่างที่ใช้เดี๋ยวเราจะไปขยี้ให้ดูจากโจทย์จริงนะครับอ่ะฟังโจทย์บอกว่ากำหนดให้ A B C เป็นเซตจำกัดโดยที่แล้วก็พรั่งพรูมานะครับอ่ะเราไปดูทีละอัน อันแรก จำนวนสมาชิกของ power set A เท่ากับ log 4 ฐานด้วย root 2นะครับ log 4 ฐานด้วย root 2เป้าหมายของเรานะครับสำหรับทุกอันก็คือเราจะพยายามทำให้อยู่ในรูป log และฐานเดียวกันเนี่ยเลขเดียวกันเพื่อที่จะ adjust ออกมาให้เป็นเลข1 ฉะนั้น เจ้า 4 พี่ป๊อปก็เลยมองเป็น2กำลัง2 2ยกกำลัง2ได้4และเจ้า root 2พี่ป๊อปก็เลยมองเป็น2กำลัง1ส่วน2แล้วเราใช้คุณสมบัติเด็กๆดูข้อแรก ถ้ากำลัง m โยนลงมาได้เป็น m ถ้าตรงนี้เป็นกำลัง m อยู่ข้างล่างไปเป็นข้างหน้าไปเป็นส่วนกลับเพราะฉะนั้นหนูดูทีละตัว2ตัวนี้โยนลงมาเป็น2ตัวนี้1ส่วน2ส่วนกลับก็2ส่วน1แล้วข้างหลังก็จะเหลือล็อก2ฐาน2ซึ่งเด็กๆครับล็อก2ฐาน2มันได้1ตัดทิ้ง ฉะนั้นตัวนี้ก็เลยจะได้4ครับ สิ่งที่หนูได้ก็คือ power set A ครับ มีสมาชิก4ตัว power set คือเซตของ subset เพราะฉะนั้นถ้าในเมื่อ power set A มี4ตัวแปลว่า set A จะมีสมาชิก2ตัว because 4คือ2ยกกำลัง2นะครับ เวลาเราจะหาจำนวน subset จำนวน subset หรือจำนวนสมาชิกของ power set มันคือ2กำลัง n เพราะฉะนั้นตรงนี้4คือ2กำลัง2แปลว่า NA ก็เลยมีสมาชิกทั้งหมด2ตัว นะครับ A ก็มีสมาชิก2ตัว นี่น้องๆน้องดูสิแมวเขามานั่งดูพี่ป๊อปสอน เด็กๆแมวมานั่งดูพี่ป๊อปสอนทุกวันเลยนี่ตรงนี้ เมื่อวานตรงนี้วันนี้มาตรงนี้แมวนี่น่ารักนะแมวบ้านพี่ป๊อปเนี่ยชอบมานั่งฟังพี่ป๊อปสอนหนังสือเอาจริงๆก็คือแบบมาทุกวัน มาทุกวัน นะครับบางวันมาหน้าต่างนู้นบางวันมาหน้าต่างนี้ชอบมากเลยเวลาพี่ป๊อปสอนเสร็จก็จะเปิดหน้าต่างออกไปคุยกับเขาเขาก็จะแบบงงเงี้ยงงเงี้ยกับเขานะครับ อ่ะต่อไป จำนวนสมาชิกของ power set B นะครับจำนวนสมาชิกของ power set B เท่ากับ root 5กำลัง log 256ฐาน5เด็กๆครับเด็กๆอยู่ฟัง เราบอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตัวนี้เป็นเลขเดียวกัน เราสามารถตอบ x เลยตอบ x ได้เลย แต่ตรงนี้มันใกล้กันมากแล้วเด็กๆมันใกล้เคียงกันเหลือเกิน แต่เราพอมีความรู้ว่า root 5คือ5กำลัง1ส่วน2 u ก็เลยแปลงร่างเป็น5ยกกำลัง1ส่วน2แล้วก็ล็อก256ฐาน5 แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าเราสามารถตรงนี้กำลัง m โยนลงไปเป็น m ฉะนั้นในทางกลับกันถ้ามันเป็น m อยู่ตรงนี้หนูก็โยนกลับขึ้นไปข้างบนได้ ดังนั้นนี่ครับมี1ส่วน2พี่ป๊อปโยนขึ้นไป สิ่งที่พี่ป๊อปได้ก็คือ5ยกกำลัง log 256กำลัง1ส่วน2ฐาน5แล้วจากคุณสมบัติที่พี่ป๊อป list ออกมาให้ ครับจากสมบัติที่ list ออกมาให้เมื่อกี้ก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ตัวนี้เป็นเลขเดียวกันคำตอบคือ x เนี่ยครับเลขเดียวกันคำตอบคือ x ก็คือตัวข้างหลังสิ่งที่หนูจะได้ก็คือ256กำลัง1ส่วน2หรือพูดง่ายๆว่า root 256ฉะนั้นสิ่งที่หนูได้ก็คือ n ของ pb เท่ากับ256กำลัง1ส่วน2หรือพูดง่ายๆว่า root 256หรือพูดง่ายๆว่า16นะครับ root 256ได้16เมื่อกี้เราได้มาแล้วนะครับเด็กๆว่า PA เอ้ย sorry A มี2ตัว ต่อไป power set คือ16 2กำลัง4ฉะนั้นชัดเจนครับ หนูจะได้ว่า B ก็จะมีสมาชิก4ตัว นะครับ4ตัว อ่ะโอเค ได้มาแล้ว2อันคือ NA กับ NB ยังไม่จบครับ หลายคนบอกหูพี่ป๊อปครับแล้วเวลาทำจริงผมจะทำไหวหรอน้องครับ น้องต้องฝึกให้คล่องคล่องชนิดที่ว่าเจอแล้วปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเวลาพี่ป๊อปเจอนะพี่ป๊อปก็2กำลัง2อ๋อตัวนี้เหรอ2กำลัง1ส่วน2โยนไปได้2โยนไปได้2 2 4อ่ะโอเค power set มี4ก็2กำลัง2อ๋อ A มี2ตัวคือเราคิดได้ภายในฉับพลันทันใดสิ่งที่หนูต้องทำก็คือฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆเท่านั้นที่ครองโลกนะครับอ่ะถัดไป NA sorry N power set A union B นะครับเท่ากับ3กำลัง2 log 32ฐาน9เด็กๆครับเด็กๆฟัง เราเคยเรียนเลขยกกำลังมาว่าถ้าเรามี a ยกกำลัง mn มันคือ a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n ได้ ฉะนั้นพอพี่ป๊อปเห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันคูณกันอยู่ พี่ป๊อปก็เลย split ออกมาเป็น3กำลัง2แล้วก็ log 32ฐาน9ซึ่ง3กำลัง2คือ9ก็เลยกลายเป็น9ยกกำลัง log 32ฐาน9แล้วก็ย้อนกลับไปที่สมบัติบอกว่าถ้าเมื่อไรก็ตามตัวนี้มันเท่ากัน สามารถตอบ x เลยฉะนั้นนี่ครับ9กับ9ตอบได้เลย32ฉะนั้น จำนวนสมาชิกของ power set A union B มันก็เลยได้32ถูกไหมครับซึ่ง32คือ2กำลัง5นะครับ2กำลัง5สิ่งที่หนูจะได้มาก็คืออ๋อ A union B ก็เลยมี5ตัวครับ อ่ะ นี่คือสิ่งที่ทำได้ออกมา สรุป A มี2 B มี4 A union B มี5โอเคเด็กๆครับถึงเวลาที่พวกเองต้องกลับมาแล้วเพราะว่าข้าพเจ้าเฉลยเรื่องล็อกเสร็จแล้ว อ่ะกลับมาคนหนึ่งใครก็ได้เป่ายิงฉุบกันเลย หลายคนบอกนี่พี่ปอพูดคลิปอะไรมีเป่ายิงฉุบกันกลางคลิปอ่ะโอเค มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะน้องๆดูปื้มดูตอนนี้พี่ป๊อปได้ NA คือลืมไปเลย2 NB คือ4 NA Union B คือ 5ไม่รู้ว่าปื้มจำสิ่งที่พี่ป๊อปเคยพูดในห้องได้หรือเปล่าว่า
ครับ
A มี2 B มี4รวมกันควรจะเป็น
หก
6อ่ะ ขอโทษนะแต่เสือกเหลือ5แปลว่าซ้ำกันกี่ตัว
ก็ตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
ครับ
ฉะนั้นเราจะได้ว่า NA intersect B ตอบ
หนึ่ง
1น้องฟังนะปื้มฟังด้วยและทุกคนฟัง คำพูดบ้าๆบอๆที่สอนในห้องหรือกระทั่งสอนอย่างนี้ก็ตามเนี่ย น้องจำไว้อ่ะฟังใหม่ A มี2 B มี4ปกติควรจะรวมกันได้6อ่ะแต่ดันเหลือแค่5ฉะนั้นแปลว่าซ้ำกัน
ก็หนึ่งตัว
1ตัว เข้าใจหรือยัง นะครับคำพูดบางอย่างถ้าจะต้องพูดหยาบคายบ้างก็เพื่อเป็นอรรถรสเพื่อสีสันของชีวิตพวกน้องนะเพื่อให้พวกน้องแบบจำได้หรืออะไรบางอย่างอ่ะถัดไปมาดูโจทย์ข้อนี้ครับ เขาบอกว่าอ่ะเราลองวาดเซต นี่คือ A นี่คือ B นะครับ A ซ้ำ B มีกี่ตัวครับ
ก็หนึ่งตัว
1ตัว A มี2ตัวนี้เหลือ
หนึ่ง
1 B มี4ตรงนี้เหลือ
ก็เหลือสาม
3อ่ะทุกคนฟังยังไม่จบ พี่ป๊อปขอดูคำถามของข้อนี้คือ power set A union power set B มีกี่ตัวนะครับ คำว่าเวลาเรา power set มา union กันเนี่ยปื้มและทุกคน
ครับ
มันก็คือเราก็จะต้องวาดเป็น2วงเหมือนกัน วงแรกก็คือ
Power set A
power set A วง2คือ
Power set B ครับ
power set B เพราะว่าเขากำลังเอา power set มา union กันถูกไหมครับ
ถูกครับ
อ่ะดูดีๆจำได้ไหมที่พี่ป๊อปเคยสอนอ่ะเดี๋ยวขอเขียนก่อนนะตรงนี้มี2ตัว ตัวนี้มี4ตัวนี่นะครับ2กับ4เอาแค่ power set A ก่อนถ้า A มี2 power set A มีเท่าไหร่
ก็สี่
2กำลัง2ได้ 4
สองกำลังสองครับ
แล้วก็ถ้า B มี4 power set B ก็
ก็สองกำลังสี่
2กำลัง4ได้16
ครับ
ปื้มจำได้ไหมว่าพี่ป๊อปเคยสอนเราตอนม.4 ว่า3ช่องเนี้ยช่องไหนที่โยงลงมาได้
ก็
ซ้ายกลางขวาหรือโยงได้หมดเอาดีๆนะ
ได้หมดปะครับ
<coughs> เอ็งฟัง
ครับ
เอ็งฟังเอ็งฟังถ้าเอ็งได้หมดเอ็งดูตัวเนี้ยได้2กำลัง2
ครับ
เอ้ย sorry 2กำลัง1ตัวเนี้ย2กำลัง1ได้2กับ2ได้4ก็จริงเนาะนี่ก็4จริงๆแต่ถ้าเองโยงตัวนี้มาได้2กำลัง3คือ8เมื่อกี้ตรงนี้2กำลัง1คือ2รวมกันได้10 แต่จริงๆมันต้องได้16เพราะฉะนั้นได้ไหม
ครับ ครับ ไม่ได้
ไม่ได้ตัวไหนที่โยงลงมาได้ปื้มรู้ไหม
ก็ตรงกลางเหรอครับ
ตรงกลางเท่านั้นน้องๆจำไว้นะครับตรงกลางเท่านั้นหลายคนบอกพี่ป๊อปครับทำไมตรงกลางอ้าวดูสมมุติว่าตัวที่มันซ้ำกันสมมุติว่าตัวที่มันซ้ำกันคือเลข1เลข A แล้วกัน สับเซตของตัวเนี้ยสับเซตของตัวเนี้ยจะมีเซตว่างกับเซตของ A ก็เนี้ยแหละครับ2กำลัง 1เพราะว่าตัวเนี้ยมี1ตัวก็2กำลัง1ได้2ก็ซ้ำได้แค่2ตัวเพราะฉะนั้นตัวที่โยงลงมาได้คือตรงสีเหลืองเท่านั้นนะครับดังนั้นตัวนี้จะกลายเป็น2กำลัง
ครับ หนึ่ง
1ซึ่งคือ2อ่ะต่อไปหมดเนี่ยมี4ตัวเอาไปแล้ว2ตัวฉะนั้น
ก็เหลือสอง
ก็เหลือ2หมดเนี่ยมี16ตัวเอาไป2 เหลือ
ก็เหลือ 14
14ครับฉะนั้นโจทย์ถามว่า power set A union power set B ก็คือบวกหมดเลยถูกไหม
ครับ
อ่ะก็จะกลายเป็น2บวก2บวก14ตอบ
ก็18
18ครับ ประมาณนี้ ครับประมาณนี้ เนาะ พอไหวไหม
ครับ
พอไหวไหม
ก็ไหวครับ
ครับปกติแล้วอะตัวเนี้ยปื้ม power set A คือ4 power set B คือ16มันควรจะรวมกันได้ 20แต่พอมันมีตัวซ้ำมันก็หักตรงกลาง
ครับ ครับ
มันซ้ำ2ก็20ลบ2ได้18ทำอย่างนั้นก็ได้หรือจะใช้หา3ช่องแล้วมาบวกบวกกันก็ได้ได้หมดแล้วแต่เราถนัดนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาทดสอบเราหลายอย่างนะข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยข้อนี้ทดสอบเราเรื่องล็อก ทดสอบเรื่อง concept เรื่อง power set นี่ล็อกคือคุณสมบัติล็อกเขียนให้แล้วทดสอบเราเรื่อง power set และมาทดสอบเรื่องจำนวนสมาชิกด้วยดังนั้นต้องระวังโอเคเนาะ อ่ะสิ่งที่ผม miss หรือพลาดจากข้อนี้คือ
ก็ ตรงที่ดึงลงมาได้ล่ะ
เวลาดึงลงมาได้ดึงได้แค่ตรงไหนครับ
ได้แค่ตรงกลาง
ตรงกลางพี่ป๊อปรู้ว่าเมื่อกี้ที่เราคิดว่าดึงลงมาได้เพราะว่าเราดันไปคิดอันนี้กับอันนี้แล้วมันเสือกรวมกันได้4พอดีแล้วเราก็แบบเอ้ย4พอดีเราก็เลยเข้าใจแบบนั้นไปแต่ต้องระวังนะครับอ่ะโอเคนะแล้วเจอกันสวัสดีทุกคน